สวัสดีครับ คุณผู้ชม ที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดู ไข่กบที่ นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำ คลิปลงไป ส่วนคลิปนี้ก็จะต่อเนื่องนะครับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน นะครับว่าไข่กบเป็นอย่างไรบ้าง นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ประมาณชั่วโมงที่ สี่สิบ นะครับคลิปนี้มาถ่ายช่วงเวลากลางคืน นะครับเพราะว่าจะได้เห็นชัดนะครับที่เห็น ขาวโพลนอยู่ในคลิปนี้ก็คือไข่กบนะครับที่ กำลังจะฟักเป็นลูกอ๊อดนะครับ ที่จริงนะครับตามกำหนด นะครับก็ควรจะฟักตัวตั้งแต่บ่าย นะครับวันนี้ นะครับแต่ว่าด้วยอากาศ นะครับสภาพอากาศคือฝนตกลงมานะครับ ทั้งวัน ก็ นะครับทำให้ นะครับไข่ฟักช้านะครับ ที่จริงนะครับคิดว่าไข่เนี่ยนะครับอาจจะเน่าเสียด้วยซ้ำไปนะครับแต่พอมาดู นะครับโอกาสที่จะฟักออกเป็นตัวก็ค่อนข้างที่จะ สูงทีเดียวนะครับ นะครับตามที่เห็นในคลิป ก็คือส่วนของ ขาวๆนี่นะฮะ ก็คือไข่กบทั้งหมดนะครับที่จะฟักเป็นลูกอ๊อดนะครับ ส่วนที่เห็นขาวๆนี่คือส่วนที่จะ เจริญนะครับพัฒนาไปเป็นตัวลูกอ๊อดเป็นท้องนะครับส่วนท้อง นะครับถ้าตามทั้งหมดนี้นะครับฟักออกมา ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับที่เห็นขาวๆนี่ก็คืออีกไม่นานนะครับก็จะ ฟักเป็นตัวลูกอ๊อดแล้วนะครับ แล้วก็มีบางส่วนนะครับบางส่วนที่ ฟักออกมาเป็นตัวแล้ว นะครับสังเกตเห็นนะครับก็จะเริ่ม กระดิกตัวนะครับเริ่มว่ายไปมาแล้วก็มี นะครับก็สรุปว่าเที่ยวนี้นะครับหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วก็ฝนหยุด นะครับทำให้ นะครับการฟักของไข่นี่อาจจะช้านะครับคือช้ากว่ากำหนดแน่นอนนะครับเพราะว่าแสงแดดไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าที่เป็นข่าวดีก็คือ ไข่กบไม่ได้เน่าเสียนะครับ สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งนะครับ น้ำนะครับ น้ำยังใสสะอาดนะครับน้ำ ที่ใช้ในบ่อกบสำหรับฟักสำหรับใช้ในการผสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนแรกนะครับคือเป็นน้ำที่ใสสะอาด นะครับ เตรียมน้ำไว้ไม่นานนะครับ คือถ้าเตรียมไว้นานเนี้ย เอากบตัวเมียหรือว่าตัวผู้ลงไปไว้ก่อนเนี่ย จะทำให้น้ำนี้สกปรกน้ำขุ่นนะครับ แต่นี่ก็คือเตรียมน้ำไม่นานนะครับ เตรียมน้ำไว้ประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะเอากบตัวเมียไปลงนะครับ พอไม่เกินสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็จะเอากบตัวผู้ลงไปผสมด้วยนะครับ ก็คือเตรียมน้ำไว้ไม่นานนะครับ ก็เลยทำให้น้ำใส แล้วก็หลังจากที่นะครับไข่ผสมกบผสมพันธุ์กันเรียบร้อยไข่ออกแล้วนะครับ เราก็เติมน้ำลงไปอีกนะครับ เติมน้ำสะอาดลงไปอีกนะครับ ในบ่อนี้ไม่ได้ช้อนนะครับ ไข่กบออกไปล้างนะครับ เพราะว่าดูแล้วสภาพไข่นะครับ สภาพน้ำยังสะอาดอยู่ ครับก็นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยวจะอัปเดตสู่คุณผู้ชมได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ